กันกระแทกที่มีตราสัญลักษณ์รีโว่อยู่ด้านในนะครับ สีแดงสดเลย สวยงามมาก สไตล์ออฟโรดนะครับผมขนาด 16 นิ้ว พร้อมกับยางขนาด 265 70 R16 นะครับผม มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะครับ ให้กำลัง 150 แรงม้า สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับเราช่อง AT Channel นะครับผม พูดหมดเรื่องรถมือ 2 กับรถตู้อีกแล้วครับ จาก AT Car Sale นะครับผม เจอหน้าตู้ก็เช่นเคยครับ ตู้ก็หยิบจับรถต่างๆในเต็นท์ AT Car Sale ของเรานะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถนะครับผม วันนี้ตู้อยู่กับเจ้านี่เลยครับ 2016 Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4e Prerunner นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูนะ แล้วก็นอกจากจะเป็นตัว E แล้ว มีชุดแต่งทั้งภายนอกช่วงล่างภายในนั้นจัดเต็มมากเลยครับผม เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันครับ เจ้า Hilux Revo คันนี้นะครับผมผลิตในปี 2016 และจดทะเบียนในปี 2016 นะครับผม ราคาจัดจำหน่ายของเราอยู่ที่ 579,000 บาทนะครับผม จะมีสภาพเป็นอย่างไร มีออปชั่นทั้งภายนอกช่วงล่างและภายในเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้าครับ ด้านหน้าไฟหน้าเป็นไฟแบบ Multi Reflection นะครับผม เป็นหลอดฮาโลเจนทั้งไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผม ตกแต่งกรอบด้วยวัสดุเป็นพลาสติกสีดำนะครับผม ให้ดูดุขึ้นหน่อยนะครับ กระจังหน้า เป็นวัสดุแบบโครเมียมนะครับผม ทั้งโตโยต้าทั้งนี้หมดเลยครับ ด้านล่าง สเกิร์ตหน้าติดมากับไฟตัดหมอกนะครับที่เป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนเหมือนกันนะครับผมคันนี้พิเศษนะครับ ด้านล่างมีอุปกรณ์กันกระแทกที่มีตราสัญลักษณ์รีโว่อยู่ด้านในนะครับ สีแดงสดเลย สวยงามมาก ช่วงล่างมากับแม็กสไตล์ออฟโรดนะครับผมขนาด 16 นิ้ว พร้อมกับยางขนาด 265 70 R16 นะครับผมยางตรงนี้เป็นปี 20 นะครับ ดอกยังเยอะมากยังใช้ได้อีกนานเลยนะครับผมด้านในก็จะมีดิสเบรกพร้อมระบบเบรก ABS ให้ครับผมเดี๋ยวดูชุดแต่งด้านข้างกันครับ นอกจากจะมีวัสดุตกแต่งไฟหน้าแล้วนะครับผมก็ยังมีอุปกรณ์เสริมเป็นคิ้วซุ้มล้อนะครับทั้ง 4 ด้านเลยมาติดมาให้นะครับผมกระจกมองข้างนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แล้วก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเป็นลายโครเมียมนะครับผมเรายังมีชุดแต่งนะครับผมกันศาสตร์ที่เป็นคิ้วอยู่ข้างประตูแบบนี้นะครับผมให้ เดี๋ยวเราไปดูเม็ดอาร์คกันนิดนึงครับว่ายังใสยังสวยเหมือนเดิมนะครับไม่เคยมีการชนมาอย่างแน่นอนครับเปิดให้ดูกันสดๆเลยปึ๊บนี่ครับ เม็ดอาร์คนะครับยังสวยงามนะครับเรียงตัวสวยงามไม่มี ริ้วรอยไม่มีการบุ๋มขึ้นมานะครับผมเราไปดูด้านหลังกันต่อครับผม ด้านหลังนะครับก็จะเริ่มจากมีกระจกไล่ฝ้าให้นะครับเป็นพื้นฐานไล่ลงมาก็จะเป็นมีติดมาให้พิเศษนะครับเป็นผ้าใบ บังรถอยู่นะครับกระบะหลังแบบนี้มาให้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ อึ๊บนี่ กันฝนกันแดดได้นะครับใส่ของได้นี้ เดี๋ยวผมเปิดกระบะหลังให้ดูครับ อันนี้ผ้าใบนะครับเอาไว้กันแดดกันฝนยังใช้ได้ปกติแล้วก็กระบะหลังเข้ามาปุ๊บ ข้างในนะครับโอ้โหแทบไม่เคยโดนแดดครับมีค้ำอันนี้ให้ด้วยขอ Falcon Liner ตัวนี้ ยังสวยงามครับไฟหลังนะครับผม ยังสวยๆอยู่เลยเป็นไฟแบบว่า multi reflection เหมือนกันเป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนกันนะครับผมอันนี้วัสดุพลาสติกสีดำนะครับเป็นชุดแต่งเหมือนกับไฟหน้าเลยครับผม ตรงกลาง มีกล้องมองหลังนะครับทำงานคู่กับจอ Android ที่อยู่ด้านคอนโซลหน้ารถนะครับผมเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีกล้องหลังให้ด้านล่างอันนี้พิเศษนะครับผมเขามีตัว ชุดแต่งนะครับ เป็นตัว balance โครงนะครับผมเสริมความแข็งแกร่งนะครับกลบจุดด้อยของ Toyota Hilux Revo นะครับที่ balance การเข้าโค้งหรือว่าการขึ้นทางลาดชันมันไม่นิ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นชุดแต่งที่เขาเสริมมาให้นะครับด้านในนะครับเริ่มจากเบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมเดินด้ายด้วยด้ายสีแดงนะครับผมปกติแล้วตัว E ธรรมดาจะไม่มีนะครับอันนี้เหมือนเจ้าของเก่าเขาไปแต่งมาใหม่ให้นะครับผมทำมาใหม่ให้เลยอันนี้ ไล่จากซ้ายไปขวานะครับแอร์แบ็กสำหรับผู้โดยสารนะครับผมช่องแอร์ นะครับนาฬิกาช่องแอร์ด้านฝั่งคนขับนะครับผมไล่ลงมาเป็นจอ Android นะครับขนาด 10 นิ้วนะอันนี้ปกติตัว E ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นชุดแต่งที่เขาเสริมมาให้เหมือนกันนะครับอันนี้คุ้มค่ามากนะครับหน้าจอแสดงผลทั้งการตั้งแผนที่นะครับผมใช้ร่วมกันหมดกล้องหลังก็มีด้วยนะครับผม หน้าจอ Android นะครับผมขนาด 10 นิ้วฟังก์ชันที่มาเพิ่มเติมก็คือทั้งการดูวิดีโอบลูทูธนะครับผมแล้วก็การตั้งแผนที่มี Navigator ให้ด้วยนะครับผมพวงมาลัยก็เป็นแบบ 3 ก้านนะครับทรงสปอร์ตมีขีดเป็นลายสีบรอนซ์แบบนี้มาให้นะครับผม หนังแล้วก็ multifunction 1ค่านะครับทำงานร่วมกับจอ Android นะเรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกนะครับผมด้านซ้ายก็จะบอกรอบเครื่องนะครับผมต่างๆสถานะความร้อนของเครื่องนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นจุดแสดงสถานะต่างๆนะครับผมเบรกมือเปิดปิดประตูเกียร์ กดปรับ Eco Mode เป็น Power Mode หรือ Eco Mode นะครับผมไฟหน้าด้านขวานะครับก็จะเป็นบอกความเร็วของรถนะครับผมสถานะเข็มขัดนิรภัยแล้วก็เกจวัดน้ำมันนะครับทุกอย่างยังใสอยู่นะครับยังไม่เหลืองยังจอยังใสอยู่ใช้งานได้อย่างปกติทุกอย่างครับด้านบนนะครับ เริ่มจากผ้าหุ้มหลังคานะครับผมยังใหม่มาก สีไม่ดำเลยนะเจ้าของเก่าใช้มารักษาพอสมควรเลยครับที่บังแดดนะครับผมมีกระจกมาให้ด้วยอันนี้แต่ไม่มีไฟมาให้นะอันนี้ไฟ ครับเปิดปิดนี้ที่เก็บแว่นของคนขับรถนะครับผมอันนี้ที่บังแดดคนขับรถอันนี้ไม่มีกระจกให้นะปกติ ด้านข้างที่เก็บของ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับไม่มีที่เสียบสายไฟให้มีแต่ที่เสียบสายไฟด้านหน้าให้รูเดียวนะครับผมมือหมุนนะครับแบบแมนนวลปิดเปิดตรงนี้เปิดพัดลมระดับความเย็นนะครับผมแล้วก็อันนี้ตั้งโหมดได้ครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องแล้วก็เครื่องยนต์กันหน่อยครับผมเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะครับแล้วก็พ่วงมาด้วยวาล์วแปรผันแบบ VVTi นะครับให้กำลัง 150 แรงม้าระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับซึ่งห้องเครื่องยังสวยมากนะครับน็อตทุกตัวยังใสสวยงามนะครับผมคานหน้ายังตรงเหมือนเดิมไม่มีการชนมาแน่นอนครับผมน็อตทุกตัวนะครับยังใสสวยงามนะผมคานหน้ายังตรงเหมือนเดิมเลเบลทั้งซ้ายและขวายังอยู่ครบนะครับผมห้องเครื่องสะอาดแบตยังใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันหน่อยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับทั้งของแต่งทั้งภายนอกและภายในช่วงล่างนะครับกับราคา 579,000 เนี่ยคุ้มค่าเป็นอย่างมากนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจมาดูรถนะครับผมก็เรียนเชิญได้ที่ AT Car Sale นะครับสาขาพระนั่งเกล้าหรือติดต่อเราทาง Facebook AT Car Sale และตู้ฝากช่องของตู้ด้วยนะครับ AT Channel นะครับผมหรือติดต่อตู้โดยตรงได้ที่เบอร์ 061-456-9999 นะครับผมช่วงนี้โรคภัยกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับยังไงฝากดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวให้รอดโควิดช่วงนี้ไปด้วยนะครับช่วงนี้ตู้ไปก่อนครับสวัสดีครับ